คนธรรมดาสามารถเป็นผู้หญิงที่มีความ classy elegant ได้หรือไม่จำเป็นไหมที่เราจะต้องรวย จำเป็นไหมที่เราจะต้องมีเงิน เราจะเป็นผู้หญิงที่มีความ classy elegant ยังไง ไม่ทำให้คนอื่นอึดอัด และไม่ทำให้ตัวเองอึดอัดด้วย เดี๋ยวไปดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครที่เดินทางสายพัฒนาตัวเอง หรือพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่มีความ classy elegant ก็จะเจอคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการแต่งตัวยังไงให้ดูแพง การซื้อเสื้อผ้า การเลือกของ การเลือกรองเท้ายังไงให้ดูแพง ในวิดีโอนี้แพรจะมาชวนคุยในรูปแบบที่ลึกกว่าการที่เราจะต้องแต่งตัวให้ดูสวยดูแพงเฉยๆ แพรจะแยกเป็น2 part ด้วยกันนะ part แรกเราจะคุยกันทำความเข้าใจกันว่าความหมายจริงของคำว่า elegant classy เนี่ยมันคืออะไร มีความเป็นมายังไงบ้าง part ที่ 2 จะเป็นในส่วนของประสบการณ์ส่วนตัวของแพรที่แพรได้เจอมาได้ทดลองทำมากับตัวเองทำยังไงให้เราไม่รู้สึกอึดอัด อันนี้ก็จะเป็นส่วนของวิดีโอที่จะมาคุยกันในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เรามาดูความหมายของคำว่า classy และ elegant กันค่ะ ความหมายที่แพรนำมาเนี่ยนำมาจากพจนานุกรมของมหาลัย Cambridge University นะคะ คำว่า classy จะมี2คำอยู่ในนั้นก็คือ stylish and sophisticated ซึ่ง2คำนี้สามารถใช้ได้กับคน สิ่งของสถานที่ อย่างเช่นในบริบทของคน เราเจอคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนาะ เราเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขา classy จังเลย อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวหรือกิริยามารยาทในบริบทของสถานที่ อย่างเช่นเราไปที่ที่หนึ่งแล้วมันดู elegance ดู classy ดูจัดระเบียบมาเรียบร้อย ดูสวยงามมากเลยนี่ก็ใช้ได้เช่นกัน ในบริบทของสิ่งของอาจจะเป็น รถคันหนึ่งก็ได้ ที่เรามองแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันเป็น classic car มากเลย มันดู classy ดูสะอาดสะอ้าน ดูมีระเบียบวินัย ดูมีการตกแต่งสวยงาม ส่วนคำว่า sophisticated แพรจะขออ่านเป็นภาษาอังกฤษที่เขาแปลมาก่อนนะ เพราะบางทีแพรแปลภาษาไทยมันก็อาจจะยังไม่ใช่ไม่ถูกต้องเพราะแพรก็แปลไม่เก่งนะคะคำว่า sophisticated ตามพจนานุกรมของ Cambridge เนี่ยก็คือ having a good understanding to the way people behave or a good knowledge of culture and fashions แพรแปลเองนะที่แปลเป็นไทยอะแพรแปลได้ว่า การที่จะเป็นคนที่แบบ sophisticated เป็นคนที่ classy เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจใน พฤติกรรมมนุษย์ในจิตวิทยามนุษย์ระดับหนึ่ง รวมถึงความเข้าใจในวัฒนธรรมสังคมของมนุษย์ด้วยของสถานที่ของประเทศนั้นๆด้วย ต้องเป็นคนที่เก๋กูดในระดับหนึ่ง ต้องเป็นคนที่ฉลาดในระดับหนึ่งเลยแหละ ความหมายของคำว่า elegant จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็น pleasingly pleasingly คือความอ่อนน้อมถ่อมตน เวลาเราทำอะไรเราขออนุญาตก่อน เราให้ความรู้สึกของการนอบน้อม การเป็นคนที่มีกิริยามารยาทรู้จักเวลากาลเทศะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นความ graceful ความ graceful เนี่ยก็คือความปิติยินดี ความกตัญญู ความซาบซึ้ง ความสำนึกบุญคุณ เป็นคนที่มี จิตดีกับคนอื่น อย่างเช่น เราเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเรารู้สึกดีใจไปกับเขาด้วย เราไม่มีความรู้สึกอิจฉาหรืออยากทำให้เขาตกต่ำนึกออกไหม เราจะรู้สึกว่าเออดีจังเลยอะรู้สึกยินดีกับเขาจากใจจริงๆ ปิติยินดีจริงๆ ข้อ 3 ก็คือ stylish มีสไตล์ มีความทันสมัย มีความเก๋ มีความสวยงาม ซึ่งสไตล์เนี่ยบ่งบอกได้หลายๆ ลุคหลายๆ แบบนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องแต่งตัวชุดขาวชุดที่เป็นแบบ old money เสมอไป คำว่า stylish เนี่ยเป็นได้หลายอย่าง สมมุติบางคนชอบสไตล์แบบร็อกๆอย่างเงี้ย บางคนชอบฮิปปี้โบฮีเมียน บางคนอาจจะชอบแบบ floral feel แต่งตัว feel ดอกไม้อย่างเงี้ยก็คือสไตล์เหมือนกัน จากที่ได้ฟังแพรอธิบายมาสักระยะหนึ่งแล้ว พอจะเข้าใจความหมายของคำว่า classy elegant เบื้องต้นกันแล้วใช่ไหม ใช้คำว่าเบื้องต้นเพราะการที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่เรียกได้ว่า classy elegant ได้เนี่ยมันมีหลาย ๆ detail นะคะ แต่นี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่แพรนำมาแชร์กัน ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจว่า เอ๊ะเรา classy elegant แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้คนอื่นไม่อึดอัดในความ classy ของเรา ไม่อึดอัดในความเป็น elegance ของเรา หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย เดินทางสายนี้แล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกอึดอัดกับการที่เราเป็นแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่แพรจะพูดต่อไปนี้มันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของแพรที่แพรตกผลึกได้ แล้วก็อยากจะมาแชร์กัน มันอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ก็ใช้ สติสัมปชัญญะใช้ปัญญาญาณของตัวเองในการรับฟังข้อมูลข่าวสารและกันนะคะ แพรแยกออกมาได้ 3 ปัจจัย ด้วยกัน ซึ่งภายใต้ 3 ปัจจัยเนี้ยมันจะต้องดีต่อตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คือสัมผัสที่เรามีในร่างกายของเรานะคะ ข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นการ welcoming welcoming ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกไม่เป็นที่แปลกแยก ข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกต่อตัวเราจากภายใน ปัจจัยที่ 3 ก็คือภายนอก ก็จะเป็นกิริยามารยาทการแต่งตัวการเลือกเสื้อผ้าการจัดบ้านการทำความสะอาดเนี้ยรวมหมดเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำความเข้าใจให้ละเอียดกว่านี้กันค่ะ ปัจจัยข้อแรกคือความ welcoming welcoming คือการทำให้คนอื่นรู้สึกได้รับการต้อนรับรู้สึกอบอุ่น สมมุติเราไปบ้านคนคนหนึ่งเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่าเจ้าของบ้านเขาต้อนรับเรายังไง เราจะรู้สึก warm ในหัวใจ รู้สึกอบอุ่นในหัวใจที่ไปเยี่ยมเยือนบ้านของคนคนนั้น ถ้าจำได้ความหมายของคำว่า classy elegant จะมีคำว่า sophisticated อยู่ ซึ่งคำว่า sophisticated เนี่ยมันคือการที่เรามีความเข้าใจในหลักจิตวิทยาหลักพฤติกรรมมนุษย์ สมมุติเราได้รับเชิญไปงานงานหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นงานไหนสังคมระดับไหนสามารถใช้ได้หมดเลย เราจะต้องมีความฉลาด ในพฤติกรรมมนุษย์แหละ เราก็สังเกตก่อนว่างานเนี่ยเป็นงานประมาณไหน เสื้อผ้าใส่แบบไหน ไม่ใช่แค่เราเนี่ยมีเงินซื้อเสื้อผ้าแพงๆ เราจะใส่อะไรก็ได้ จะประโคมอะไรก็ได้ เราจะต้องดูมารยาทกาลเทศะของงานด้วย สมมุติเราเป็นคนที่ไม่มีมารยาท ไม่มีความ classy elegant อะไร แต่เรามีความเข้าใจว่าความ classy elegant แต่งตัวให้ดูแพงก็คือซื้อเสื้อผ้าแพงๆ ประโคมของเลย เราไปงานนั้นแล้วเราประโคมเลยเสื้อผ้าแบบโอ้หรูเลิศกว่าทุกคนในงาน คำถามคือมันเลิศมันสวยจนทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดกับการแต่งตัวของเราหรือเปล่า และตัวเราเองที่ใส่ไปในงานเนี่ย และทุกคนมองด้วยสายตาที่มันไม่ได้โสภีโสภาไม่ได้มองด้วยสายตาที่ชื่นชมอ่ะ อันเนี้ยเรารู้สึกเป็นตัวเองหรือไม่ เรารู้สึกอึดอัดหรือไม่หรือเรารู้สึกดี อย่างที่แพรบอกไปข้างต้นอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันขัดต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองเนี่ย เราต้องกลับมาคิดแล้วว่าการที่เราทำแบบเนี้ย ใจเรามันดีหรือเปล่านะ หรือว่าตาเรามันชอบอันนี้หรือเปล่านะ อันไหนที่มันขัดมากเกินไปอ่ะ ตัวเราเองจะรู้เอง อย่างเช่นแต่ก่อนตัวแพรเองแล้วกัน แพรจะชอบใส่เสื้อผ้าที่ตัวเล็กๆรัดๆ มันอึดอัด มันไม่ได้สบายตัวเลย เวลานั่งถ้าเกิดเราใส่ กระโปรงที่มันสั้นเกินไป เราก็จะต้องมาดึงถูกไหม มันไม่ได้ดูสวยงามเลย มันรู้สึกอึดอัด มันไม่ใช่ตัวเราเลย อีกตัวอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นต่างๆ อย่างเช่นเรื่องการเมือง เรื่องศาสนาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่ topic ที่จะคุยได้ทั่วไปนึกออกไหม ถ้าเกิดเราไม่ไปอยู่ในกลุ่มของคนที่คุยเรื่องศาสนา คนที่สนใจในเรื่องเดียวกันเนี่ย อยู่ดีๆเราดึงเรื่องนี้ขึ้นมา บางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ยอมรับในเรื่องการคุยเรื่องนี้แพรมีตัวอย่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่แพรว่ามันโชว์ความเป็น welcoming การต้อนรับอย่างอบอุ่นของเขาได้ดีมากๆ ก็คือเป็น business เป็นภรรยาของ business partner ของสามีแพรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเรียกเขาว่าเป็นผู้หญิงแบบ old money ก็ได้เลย เพราะครอบครัวของเขามีความร่ำรวยมา generation to generation แบบมากกว่า 3 generation แล้ว อันนี้ก็คือ old money ที่แท้ true นะคะ ซึ่งเขาก็จะเชิญเราไปทานข้าวไปทานอาหารค่อนข้างที่จะบ่อยที่บ้านของเขา ทุกครั้งที่แพรไปแพรรู้สึก welcome มากๆ ทั้งที่เราจนกว่าเขามาก เราไม่ได้มีเท่าเขาเลย แต่แพรไม่ได้รู้สึกโดนเหยียด โดนหยาม ทั้งในเรื่องของการแต่งตัวคำพูดมารยาททุกอย่าง แพรรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มันเป็น inspiration ของแพรได้ดีมากๆเลย ทุกครั้งที่เขาจะเชิญแพรมาทานข้าวเนี่ย เขาก็จะส่งข้อความมาบอก1อาทิตย์ก่อน ให้แพรได้เตรียมตัวให้ถามก่อนว่าช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยแพรว่างหรือเปล่า จะมาได้หรือเปล่า ถ้าเกิดมาได้เขาก็จะ list รายชื่อ ถ้าเกิดแพรไปได้แพรก็ตอบตกลง ถ้าเกิดช่วงไหนที่มันไม่ว่าง มันตรงกับเวลางานที่เราไม่สามารถไปได้ แพรก็จะ say no ไป เขาก็จะรู้ในการจัดเตรียมโต๊ะอาหารของเขา เขาจะบอกแพรเลยว่าเนี่ยวันเนี้ยเวลาเนี้ยแพรว่างไหม และการทานข้าวเนี่ยก็จะมีพ่อเขามีแม่เขาแม่สามีมีใครบ้างไป แล้วงานจะเป็นประมาณไหน อย่างเช่น Thanksgiving อย่างเงี้ยงานจะเป็นประมาณนี้นะแต่งตัวประมาณนี้ ซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้บอกว่าแต่งตัวประมาณไหน แต่แพรก็จะถามกลับไปเสมอว่ามี dress code ไหมแพรต้องแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ย บางครั้งเขาอาจจะชวนไปแบบไปว่ายน้ำที่บ้านอะไรเงี้ย เราก็อาจจะต้องเตรียมชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ไป เขาก็จะบอกมา ซึ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำแบบเนี้ย มันทำให้แพรรู้สึก welcoming รู้สึกว่า เขาอยากให้เราไปอยู่ณที่นั้นจริงๆ และเขาเคารพเวลาของเรา เขาเคารพสิ่งที่เราทำ เขาถามเราก่อนว่าเราว่างไหม เราไปไหนไหม เราทำอะไรไหม เราพอจะมาได้ไหม และตัวเราที่ถูกเชิญนะ แพรรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เตรียมตัว อย่างทุกครั้งที่แพรไปบ้านของใครก็ตามที่ถูกเชิญไปทานข้าวอย่างเงี้ย แพรก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆไปให้ หรือบางทีแพรก็จะทำอาหารเป็นอาหารไทย นำไปที่บ้านของเขา บางทีแพรก็จะจัดดอกไม้ไปด้วย พอเราได้เตรียมตัวแบบนี้แล้วเมื่อเราไปถึงงานนะ แพรรู้สึกว่า เราไม่ได้ไปแบบอยากไปกินของของเขาหรืออยากไปได้ของของเขานึกออกไหม เพราะบางทีอ่ะบ้านคนมีตังค์อ่ะ เวลาที่เราไปทานข้าวบ้านเขาเขาจะมี gift set มีของอะไรที่แบบเป็นกิมมิคของเขาอ่ะ ให้เรากลับบ้านเสมอ แต่การที่เราเตรียมตัวมีของไปมีช่อดอกไม้ไปให้หรือจัดดอกไม้ไปให้อย่างเงี้ย แพรรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปกินของเขา ปัจจัยที่2คือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีคุณค่าและเป็นตัวเอง เหมือนที่แพรบอกไปข้างต้นอะไรก็ตามที่มันขัดต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราแล้ว อย่าทำ มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวตน สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนการแต่งตัวเป็นผู้หญิง elegant classy แบบดูดีและ เราแต่งแล้วเราชอบมันไหมอะเราต้องถามตัวเองเยอะๆ สมมุติเราอยากจะเป็นคนที่แบบ soft ๆหวานๆ feminine หวานจ๋าอย่างเงี้ย หวานตัดขาอะไรก็ได้ เราเป็นแบบนั้นแล้วมันใช่ตัวตนของเราจริงๆหรือเปล่า หรือมาทำให้เราแบบยิ่งทำยิ่งด้อยค่าตัวเองลงไปเรื่อยๆ ยิ่งรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย เราจะต้องกลับมานั่งคิดมานั่งทบทวนตัวเองนะ อย่าอยากเป็นอะไรบางอย่าง เพียงเพราะกระแสสังคมช่วงนี้มันแรงคนนี้ทำคนนั้นทำคนนี้แต่งตัวแบบนี้ คนนี้ทำนิสัยแบบนี้ คนนี้เป็นอย่างนี้ อย่าอยากทำแบบนั้น มันจะทำให้เราเจ๊ง การทำตามคนอื่น โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงในหัวใจของตัวเองเนี่ย เจ๊งมาหลายคนแล้วนะคะ ยกตัวอย่างแพรก็ได้ แพรก็เป็นคนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยาน อยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะแพรเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะเป็นมนุษย์ได้ จะเป็นสัตว์ที่เรียกว่ามนุษย์ประเสริฐได้อะมันจะต้องพัฒนา เราแตกต่างจากสัตว์เพราะเราพัฒนาได้ แพรก็เลยอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่เสมอนะคะ อยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ถ้าเกิดใครติดตามแพรก็จะเห็นการพัฒนาของแพรมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแต่ก่อนแพรเปลี่ยนไปเยอะมาก จนมีคนน่ะเม้นใน TikTok ว่ามันก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ ดูโตมากขึ้น ดูมีความคิดอะไรเงี้ยมากขึ้น แต่รู้สึกว่าเฟกรู้สึกว่าปลอม รู้สึกว่าแพรไม่ได้เหมือนแบบแต่ก่อน เอาจริงๆตอนที่แพรอ่านเม้นนั้นน่ะ แพรยอมรับเลยว่ามันคือเรื่องจริง และแพรรู้สึก proud เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเยอะมากๆ แล้วคนอื่นมองเห็นแบบเนี้ย มองเห็นว่าเราปลอมอ่ะ มองเห็นว่าเราโตขึ้นอ่ะ มองเห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มองเห็นว่าเราไม่ใช่แบบแต่ก่อนอ่ะ เรารู้สึกว่านี่คือความประสบความสำเร็จที่ เราประสบความสำเร็จในการพัฒนาตัวเองมาในระดับหนึ่งแล้วนะ ถึงมีคนมาว่าเราแบบนี้ได้ แสดงว่าเขาเห็นเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เขาถึงให้ความคิดเห็นแบบนี้ได้ ซึ่งแพรก็พยายามมาเยอะมากจริงๆ ยกตัวอย่างเรื่องนึงที่เห็นได้ชัดก็คือการแต่งตัว การแต่งตัวแพรเปลี่ยนไปเยอะมาก จากตอนนั้นมันเด็กๆอะเนาะ มันเป็นเด็กน้อย มันไม่ได้รู้เรื่องอะไร รู้แต่ว่าการแต่งตัวตามแฟชั่น หรือการแต่งตัวแบบ screaming เรียกว่ายังไงดีอะแบบเดินไปแล้วให้คนอื่นแบบมองอะมันคือสิ่งที่ทำให้สังคมยอมรับณตอนนั้น มันทำให้คนสนใจเราอันนี้เป็นความเห็นผิดที่เราเคยมีนะ แพรก็แต่งตัวโป๊เซ็กซี่บ้างนะคะ เพราะรู้สึกว่าเวลาที่เราแต่งตัวโป๊เซ็กซี่เนี่ย โพสต์รูปลงตามโซเชียลมีเดีย คนกดไลค์เยอะมาก แต่เราไม่รู้ว่าเขากดไลค์เพราะเขาสมเพชหรือเขาชื่นชมหรือเพราะเขา กดไปงั้นๆหรืออะไรแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ฮีลเนาะเรามีความเห็นผิดอะเนาะเราก็ทำไปแบบนั้นแต่จริงๆแล้วการแต่งตัวโป๊ของแพร แต่รู้สึกไม่ชอบเลยนะคะ แม้กระทั่งตอนนั้นนะคะแพรไม่ชอบเลยแพรรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราและรู้สึกอึดอัดมากๆเลยเวลาที่ใส่ขาสั้นมันก็จะเห็นอะแล้วแพรรู้สึกว่าไม่ได้อยากโชว์และเราไม่ได้เติบโตมากับครอบครัวที่สอนให้เราแต่งตัวโป๊แบบนั้น ครอบครัวแพรเป็นแบบ conservative มากๆเลยนะคะพ่อแพรไม่ให้ย้อมผมนะตอนที่อยู่มัธยมอะค่ะแล้วก็ไม่ให้ทาเล็บด้วยนะคะ และคุณยายก็ไม่สนับสนุนการใส่อะไรสั้นๆแล้วก็โชว์มากเกินไปมันไม่สวยมันไม่งามมันไม่สุภาพ ซึ่ง ถ้าจะมองในหลักจิตวิทยามันก็อาจจะเป็นความเก็บกดที่แพรไม่เคยได้ทำแบบนั้นนะนึกออกไหมพอแพรโตมานิดนึงมี ความรับผิดชอบตัวเองนิดนึงหาเงินได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันนั้นมันก่าแก่นมันเป็นอะไรที่ เลิศมันเป็นอะไรที่เก๋แล้วก็ทำไปด้วยความเห็นผิดแต่จริงๆลึกๆภายในคือเราไม่รู้สึก สบายใจที่จะทำและรู้สึกอึดอัดด้วยกับการแต่งตัวแต่ละอย่างที่แต่งไปก็คือโอ้ ใส่อะไรรัดๆเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่สบายตัวอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ อาจจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนเลย ว่าแพรเปลี่ยนไปเยอะมากตัวอย่างที่สองที่แพรเห็นได้ด้วยตัวเองที่เราเปลี่ยนไปเยอะมากคือสถานะทางการเงิน สถานะทางการเงินของแพรแต่ก่อนเนี่ยแพรหาเงินได้เยอะนะคะแต่ไม่รู้จักเก็บเพราะเราตามอะไรเราตามสังคมเราตามแฟชั่นคนนั้นบอกว่าดีของอันนี้มันต้องมีเราก็ต้องซื้อทั้งที่จริงแล้วเราไม่ได้อยากได้อันนั้นจริงๆเราเป็นคนที่ป่วยในความคิดตรงนี้มากเลยเราต้องการ validation จากคนอื่นต้องการการยอมรับมากเกินไปจนไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรขนาดนั้นแต่พอเราเริ่มมีความเห็นที่ถูกต้องมากขึ้นเราเริ่มมีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเนี่ย การเงินของแพรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้จักจัดสรรแบ่งปันเงินรู้จักหาความรู้เพิ่มในเรื่องของการเงินรู้จักวางแผนอนาคตมากขึ้นซึ่งเห็นได้ชัดมากๆเลยนะปัจจุบันปัจจัยข้อที่3ก็จะเป็นในเรื่องของภายนอกทั้งหมดเลยแพรยกตัวอย่างมาบางอย่างนะเพราะจริงๆแล้วปัจจัยภายนอกมันมีเยอะมากอย่างเช่นการแต่งตัวการจัดบ้านการทำความสะอาดการรักษาความสะอาดของตัวเองกิริยามารยาทท่าทางการพูดการสื่อสารเนี่ยก็เป็นปัจจัยภายนอกได้เช่นกันหรืออาจจะเป็นการเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆอันนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่จะทำให้เราเป็นผู้หญิง classy elegant เป็นคนที่ sophisticated มี class มี style ก็อยู่ในนี้หมดเลยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นการแต่งตัว เราควรจะเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวไปในทางไหน อย่างเช่นข้อที่แล้ว แพรยกตัวอย่างกับการแต่งตัวของตัวเอง แต่ก่อนชอบแต่งตัวโป๊อะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่แล้ว แพรมาเน้นเสื้อผ้าที่แบบอย่างเงี้ยค่ะ ใส่สบาย ไม่ต้องให้ใครมามองว่า อุ๊ย อันนี้โป๊ อันนี้โชว์ อันนี้ ต้องดู ต้องหันไปมองเงี้ย ไม่ต้อง แต่เป็นการใส่เสื้อผ้าที่แบบสบายขึ้นดีกับตัวเอง อาจจะเป็น feminine มากขึ้น หรือเป็น rock star อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่า เราพอใจแบบไหน เราใส่แบบไหนแล้วเราไม่อึดอัดนะคะ ถ้าใครอยากแต่งตัวเซ็กซี่ก็แต่งตัวไป อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ แต่ส่วนตัวแพรแล้วแพรไม่ชอบแต่งแบบโป๊โป๊เซ็กซี่ มันอึดอัด ถ้าเกิดใครชอบก็เรื่องของเขาเรื่องของคุณ ไปตัดสินใจกันเอง สิ่งสำคัญก็คือจะต้องไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัดนะ ต่อมาก็อาจจะเป็นการแสดงท่าทางกิริยาต่างๆ การอยู่กับสังคมเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมอะถ้าเกิดเรามีอีโก้สูง อันนี้ฉันถูกอยู่ตลอดเวลา เราเป็นคนไม่น่ารัก และสังคมก็จะไม่รักเราด้วย สุดท้ายก็จะไปโทษสังคม แล้วก็ทำตัวเป็นเหยื่อค่ะ ว่าทำไมสังคมต้องมองเราอย่างนี้ ทำไมเขา ไม่แบบนี้กับเรา ทำไมโน่นนี่นั่น กลายเป็น พฤติกรรมของเราอะ สะท้อนเราเองนะคะ สะท้อน จิตวิญญาณ สะท้อนอะไรอะ สะท้อน สุขภาพจิตของเราเอง ก็ลองไปพิจารณาดูว่ากิริยาไหนเราควรพูดอยู่ใน ที่ที่มันเงียบๆ เราควรเสียงดังกระโตกกระตากแบบนี้ไหม เราควรพูดแบบนี้กับสังคมแบบนี้ไหม เราควรนำ topic อันเนี้ยมาพูดแบบนี้ไหม เราก็ ต้องไปพิจารณาตัวเองนะคะ เริ่มทีละนิดค่ะ เดี๋ยวมันก็เป็นไปใน way ที่เป็นธรรมชาติของเราเอง ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ เพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ก่อนแพรเรียงลำดับไม่ถูกต้องเลย อะไรมาก่อนอะไรมาหลัง ตอนนี้ แพรเรียงลำดับชีวิตได้แบบ เป๊ะมากและชีวิตมันดีขึ้น แล้วความสัมพันธ์กับคนรอบข้างของเรามันดีขึ้น แพรเชื่อว่าก่อนที่เราจะไปสร้างโลกหรือไปกู้โลกหรือไปช่วยโลกอะไรได้เนี่ย ภายในเราต้องดีก่อน พอภายในเราดีแล้วเราต้องเริ่มขยับจากคนใกล้ชิด ทำดีกับคนใกล้ๆตัวก่อน ค่อยแผ่ ขยายแผ่กระจายความดีเนี่ยไปให้คนอื่น เรียงลำดับสำคัญในเรื่องของอาจจะเป็นการเงินก็ได้นะ การใช้จ่ายเงี้ยแพรก็จดบัญชีเงี้ย สิ่งของต่างๆ อย่างเช่นเสื้อผ้า การแต่งตัวการปรับปรุงตัวของเรา เราก็ดูแล้วว่า เราควรจะซื้ออันนี้ไหม อันนี้มันเหมาะกับการลงทุนที่จะซื้อไหม อย่างแต่ก่อนแพรใส่เสื้อผ้าที่ตามแฟชั่นนะคะ ตามกระแส มันทำให้เราเสียเงินไปเยอะมากๆกับการที่เราไปตามกระแส ตอนนี้แพรก็ไม่ได้ตามกระแส แต่เลือกซื้อเสื้อผ้าที่แพงกว่าเดิมหน่อย แต่ความแพงนั้นน่ะมันจะทำให้ผ้าตัวนั้นน่ะอยู่ได้นาน อย่างชุดที่แพรซื้อนานที่สุดตอนนี้ก็คือ 7 ปีก็ยังใส่อยู่ ต่อมาก็อาจจะเป็นการจัดระเบียบบ้านให้มันดูระเบียบเรียบร้อยสวยงามอะแพรไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมแต่แพรชอบจัดระเบียบบ้าน แพรชอบให้ของมันอยู่แบบเนี้ยอย่างเงี้ยอยู่แบบนี้ของเขา แล้วก็พยายามจัดให้มันเหมือนเดิมตลอด การจัดระเบียบบ้านทำให้หัวสมองเราโล่งมากเลย เวลาเราหาของเราหาเจอ เราหาที่ไหนก็เจอใครหาก็เจอ เพราะฉะนั้นที่บ้านก็จะมีกฎระเบียบที่ว่า ถ้าเกิดของตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครย้ายไปจะต้องเอามาคืนตรงนี้ เพราะคนในบ้านจะได้หาเจอ ยิ่งอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีระเบียบวินัย มันวุ่นวายมากเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นระเบียบบ้านของแพรที่เอามาแชร์กันนะ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดที่แพรนำมาแชร์ในวันนี้ จะเห็นได้เลยใช่ไหมว่าการที่เราจะเป็นผู้หญิงที่ดูแพง ดู classy หรือ elegant เนี่ย ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่แพงหรือใช้ของแพงหรือไปในที่แพงๆเสมอไป แต่มันเป็นการแพงที่ความคิดคำพูดกิริยามารยาทของเราซะมากกว่า ส่วนในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ย พอเราเข้าใจคำว่า classy elegant จริงๆแล้ว แพรว่าทุกคนเปลี่ยนได้ง่ายมาก และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้นะ แพรก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตาม แพรจะย้ำเสมอว่าการฟังอะไรมาก็ตาม ให้เราไตร่ตรองก่อน อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมด ฟังแพรก็เช่นกัน อย่าเพิ่งเชื่อ ให้เราไตร่ตรองคิดพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่แพรพูดเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า มันเป็นไปได้จริงในชีวิตจริงหรือเปล่า ค่อยเชื่อแล้วค่อยทำตาม ในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เหมือนเดิม ขอให้ทุกคนเป็นคนที่ดีขึ้น เป็น the best version ของตัวเองใน way ที่ตัวเองรักตัวเองใน way ที่ตัวเองชอบตัวเองมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดไม่ปิดวิดีโอนี้ อันนี้ข้างหลังเนี่ยจะต้องพังลงแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ